มีทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนเนื้อแก้มสันคอลิ้นหนังไส้ ชิ้นละสิบบาท สามารถเลือกได้เอาแบบว่าเป็นยำอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบว่า เป็นข้าวด้วย กะเพราปลาหมึก กะเพราหมูกรอบ
นี่เพิ่มข้าวทุกห่อนะครับ
กะเพราหมูสับ
ข้าวหมูนุ่มแยกถุงไปแต่ไข่ดาวทุกห่อนะ
มีแบบว่าเหมือนไส้อั่วเล็กๆด้วย ชุดละสี่สิบบาท สามถุงร้อย บุญขนมครกเซียเจ้าเก่า เริ่มต้นยี่สิบบาท แล้วก็มีแกงเปิดด้วย อื้อหือ อันนี้จะเป็นร้านแบบเห็ดทอดนะคะ มีทั้งเอ็น ทั้งหนังไก่ ทั้งเห็ดหอม แล้วก็สามารถแบบว่าเป็นเขย่าได้ด้วย อันนี้เป็นพวกแบบว่า หมูปิ้ง ไก่ปิ้ง มีแบบหลายไส้ แล้วก็มีแบบว่าที่เป็นแบบว่าพร้อมข้าว แล้วก็แบบว่ากับไข่ต้มไปด้วยเลย อันนี้เป็นร้านน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีผักทอด
นี่หมดแล้วเหลือแค่นี้
หมดแล้วเหลือแค่นี้ตอนนี้หกโมงเย็นแต่ว่าหมดแล้ว ร้านนี้จะเป็นแบบร้านเชฟเอซูชิเกรดพรีเมียม แต่เขาก็จะมีแบบอย่างอื่นขายด้วย ชื่อร้านกุ๊กไก่ไข่ทองคำเหรอคะ?
ครับผม